คำเตือน ผู้ใดใครที่ทำปลอม ซีดี VCD ชุดนี้จะหายนะ ครอบครัวจะถึงกับวิบัติ แต่ถ้าใครซื้อของแท้ขอให้ครอบครัวพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองสืบไป
Bum bum ba dum ba dee dee da bum bum ba dum ba.
Hooey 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 ha.